สวัสดีครับ <coughs> อ้ายแสนพามาเบิ่งมันสำปะหลังพี่น้อง มันสำปะหลังมื้อนี้ก็ครบ 22 มื้อพอดี 22 วันนะครับเนาะ ออกมาติดตามผลเบิ่ง เกิด 100 เปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้อง 22 มื้อ 22 วันพอดีมื้อนี้ เกิด 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีใบหยิกใบกูดแน่พี่น้อง สิได้หาแนวฉีดแก้ไขกันไปเนาะ แต่ว่าเกิดดีคักอยู่ โอ้ย มันอันนี้เหี่ยตัวนี้ อันนี้มันเกินตัวนี้ แปลง 10 ไร่ ถือว่าเกิดดี 100 เปอร์เซ็นต์พี่น้อง แต่ว่ามีใบกูดนี่แหละพี่น้องนี่ล่ะ ใบหยิกใบงอเกิดขึ้นมาทันพร้อมเลยนี่ แก้ไขแนวใดหาแนวฉีด หลายกันหลายเติบเนาะ บรรยากาศไร่มันสำปะหลังพี่น้อง หลังจากบ่ได้ออกมาเบิ่ง ติดตามผลเบิ่งต่อไปพี่น้อง ว่าสิงามส่ำใดเนาะ เอาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้นะครับ ชาวไร่มันสำปะหลังเป็นกำลังใจให้กันพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ